สวัสดีค่ะ ช่องหลังบ้านทนายลุงพล วันนี้เราจะพา เอฟ ซี มาทัวร์นะคะ มาดูวัดปากโดมกันนะคะ วันนี้หลวงตากบพาหลังบ้านทัวร์นะคะ ทานข้าวเสร็จหลับตื่นขึ้นมาอีกทีก็ถึงวัดแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> วันนี้ ภาพบรรยากาศสวยมากๆเลยนะคะ เรามาดู อองค์ปู่กันนะคะ นี่นะคะทุกคน สวยไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินลงไปดูข้างหลังด้วยนะคะ ติด แม่น้ำค่ะ สง่างามมากนะคะ ดูกันใกล้ๆนะคะ
นิดนึง
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ที่ดินภาษาของเรา เนี่ยที่กำลังติดตั้งรุ่นเปิดทรัพย์ด้วย
ค่ะ โอ้รุ่นเปิดซับเหรอคะ อันนี้น้องฟ้าให้โชคนะคะ เอฟ ซี ดูกันได้นะคะ
ไม่ไม่มีแบบนี้เราก็ซูมเข้าไปชัดๆมีเม็ดบัวด้วย
นี่นะคะ ดวงไข่ดวง ดวงไข่ดวงคนนั้นนะคะ เอฟ ซี ดูกันนะ มาเนี่ย เนี่ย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  เอฟ ซี คะ <laughs> หลวงปู่กบ <laughs> พา พาเรามาเที่ยวนะคะ วันนี้ทัวร์
เขาเอามาฝาก เอามาถวาย
เรียกมาเอาเม็ดบัว
เอามาถวาย พระสหายให้มาหา มาเบิง อันนี้ ถ่ายรูปให้แน่
ไม่หนูรอเขาถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปด่วนห้านาทีหายไปไหน
นี่นะคะ
เนี่ยมาเบิงเอาลูก ที่พ่อทุกโตเขายืนดี
ภาพบรรยากาศ รอบๆนะคะ
บอกไป
โอ้พายาว
ค่ะ
จากไหมพายาว
วังนาคิน เราลงไปดูที่ถ้ำกันนะคะ
เอา วันนี้จะพา
อุ้ยกบ
บ้าน
อุ้ย กบ
เดี๋ยวจะพา อ่าเดี๋ยวจะพา
กบจริง
โอ้เลี้ยงกบ
ยังอาตัวขวดพี่ซีไปไหนอ่ะ
<laughs>
เขาเอามาดูเนี่ยเนี่ย
อ่ะ
ๆหางกบเข้าหน้ากบขากบเข้ากบ
หลวงพ่อกบก็ พาลงมา ในถ้ำวังนาคีของ
ไปดูกันนะคะ
หลวงปู่โจงนะ
วัดป่า
วัด
ปากโดม
วัดป่า
ปาก
ปากโดมนะคะอยู่อุบลราชธานี
อ่า อยู่อำเภอพิบูลมังสาหาร
นี่นะคะ หลวงปู่พาทัวร์นะคะทุกคน
อ่าวันนี้จะพาลงมาเที่ยวในถ้ำ
โอ้ย ลมพัดเย็น
อย่างนี้จะเป็นแม่น้ำมูล แม่น้ำมูลน้ำชี ทางทางประตูช่องนี้แล้วด้านนี้ลงมาเรื่อยๆแล้วลงมาลงไอ้
ดูท้องฟ้าตัวเอง
แม่น้ำมูล
อ่า
หรือว่าแม่น้ำโขง
ดูท้องฟ้า ดูท้องฟ้าสวยมากเลยดูดิ
เออใช่
อ่า
เออเหมือนนะ
อ้าวมา
เออ
แล้วก็พาหลวงพ่อพามาลงมาเรื่อยๆ
กว้างขวางเลยนะ เราเดินตามไปเรื่อยๆนะคะ
หลวงพ่อพามาลงมาเรื่อยๆลงมาถึงปากถ้ำเลย ทางขึ้นทางลงนี่ทางลงถ้ำลูก ลงไปสู่ ลงไปสู่แม่น้ำมูล
เราต้องลงไหมอ่ะ
เนี่ยลงมาทางนี้เลยลูกเนี่ยคือพญานาคจะขึ้นลงทางนี้
อืม
นี่ตอนนี้หลวงพ่อ เดินอยู่
ความจริง
นี่นี่คือแม่น้ำนี่คือแม่น้ำนี่ลูกแม่น้ำ แม่น้ำที่ปลาแล้วก็ปลาถวายปลาตะเพียนเยอะแยะเลยลูกนี่ตัวใหญ่ถวายปลาตะเพียน
อุ๊ย มีปลาด้วยลงมา
โอ้ย
เยอะแยะเลยอ่าเขารู้
ก็มาต่อยลงนะ
เขารู้เขารู้ว่าพ่อมาเขามา
มีปลา
มาลูกมา
ไปดิ
อ่าขึ้นมากินแล้วนี่
โอ้โห
เนี่ย นี่ดูปลาปลาปลาบึก
อุ้ยมีปลาด้วยทู
ปลาบึกเนี่ยขึ้นมาเนี่ยนี่นี่ปลานี่ปลา ปลาบึกเราไม่ได้อาหารมาให้กินนู่นปลานู่นแหละปลาบึกเห็นบ้านนู่น เขาจะอยู่ในละแวกนี้เนี่ย ดูเส้นน้ำดิไปเป็นเส้นอะไรก็ไม่รู้ดู นี่เป็นปลาลูก นี่ปลาในแม่น้ำใหญ่จริงๆแต่ปลาไม่หนีไปไหนจะอยู่นี่ตลอดเขาจะอยู่นี่ตลอด เนี่ย นี่คือเนี่ยลูกเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงท่านจะขึ้นลงทางนี้ ดูให้ดีนะลูกนะท่านจะขึ้นลงทางนี้ ลงอาหารการกินเขาเยอะแยะ เนี่ย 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 อ่าของท่าน
อืม
มีทางขึ้นทางลงของท่านลูกมีถ้ำมีเล็กมีน้อยแล้วก็ออกมาทะลุทางนี้ เนี่ยจะเป็นแม่น้ำเย็น
เราขึ้นไปข้างบนกันนะคะ
ขึ้นจากนี้เป็นวัง ทางนี้ก็เป็นเป็นวังมัจฉา อันนี้เป็นวังมัจฉาเลย ที่ปล่อยปล่อยปลาระวังลื่น ทะลุออกมาเส้นนี้ก็ ว่าย
<laughs> ปูขึ้นไปทำอะไร
เอาเป็นเทวดาหลินดินด้วย เอามานั่งที่เทิงทีแล้ว อยู่หมองได้ก็อยู่ได้ อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆเออ เนี่ยเป็นเมื่อเบื้องเทิงๆอยู่จังว่าเห็นปลาไหล
โอ้ดูนู่น
เขาจะขึ้นไปยังไง
โน่นไป
ดูกันนี้
จุดชมวิว จุดชมวิวนะคะ
มีตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่นี่คือนี่คือปลาบึกนะเนี่ย
ดูดิ
เนี่ย
หลวงปู่ลงไปให้อาหารปลา
เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ย เดินดีๆนะคะ
ตัวจะไม่เอา ตัวจะไม่ เนี่ยละ
วัดป่าปากโดมนะคะ เอฟซี
เดี๋ยวมาถ่ายพี่ไอ้ชุดนี้ นี่ไม่ยืนชุดนี้ เราเห็นมันได้สองฝั่งข้าง
โอ้ย
ปลาธรรมชาติปลาบึก กระเป๋าไม่นะ ปลาธรรมชาติตัวใหญ่เนี่ย มันอยู่ธรรมชาติ ในหนามมันกวางคุณไม่ออกไปเบิดคุณออกจากนี่ไปเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะ
ว่ามัน
หลังบ้านทนายลุงพลจะขอลงไว้แค่นี้ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ